สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม Snooker Gamer 909 ในเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Bed War แต่รอบนี้มาไม่ธรรมดาเล่นเอาสหาเรื่องตายนั่นคือเล่น Bed War 2รุม1ไม่ใช่ผมนะที่มี2แต่ศัตรูนั้นมีถึง2และผมก็มีคนเดียว โอเคท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมโม้หรือเปล่า เอาจริงๆผมไม่ได้โม้นะมันมี2คนจริงๆ ซึ่ง map นี้นี่แหละมันทำให้ผมเครียดจนถึงทุกวันนี้ มันเป็น map ที่ยากมากๆแต่ map แต่การแข่งครั้งนี้นะฮะ เวลาก็ใช้ไปเยอะพอสมควรผมอาจจะ skip เยอะนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ นานใช้เล่นนะ ก็ฝ่ายนู้นก็มีช่องยูทูบเบอร์ที่มาแข่งด้วยคนนึงก็คือ Take Over TV นะ ซึ่งเขาก็เคยแข่งกับผมไปแล้วแหละ แต่ผมไม่เคยเอาลงช่องอะนะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปที่ผมแข่งเขาที่ ผมชนะอะแหละ ก็ไปดูที่ช่อง Take Over TV ได้นะ เอาเริ่มมาก็ต้องทำเหมือนเดิมก็คือการกันเตียงให้เหมือนชาวบ้านเขา แต่รอบนี้นะผมอะรู้สึกไม่ดีมากเลยเพราะผมกลัวแพ้สุดๆไปเลยแต่ความรีบร้อนผมก็รีบกระโดดไปแล้วก็ต่อบล็อกไปที่เกาะเพชร จิบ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 แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าเร่งอะไรนักหนาอยู่ดีๆก็ต่อตกสรุปก็คือเสียของทั้งหมดทองคำ4อันที่เก็บมานี่ น่าเสียดายมาก การตายรอบนี้ทำให้ผมเสียของไปเยอะมาก ซึ่งผมก็รู้สึกว่าโอ้โหการชนะครั้งนี้มันแบบมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะเพราะว่าการที่เราตายหนึ่งครั้งเนี่ยก็เหมือนการแบบต่อเวลาให้ศัตรูมีเวลาได้ฟาร์มของมากขึ้น ถึงพวกมันจะมีสองแต่ข้อเสียพวกมันก็คือมันจะแย่งของกันนะเพราะว่า คือผมเนี่ยมีคนเดียวที่บ้านมันไม่แย่งของกันนะแต่ไอ้ศัตรูนี่มันมีสองแต่มันก็แบบ มันก็ถือว่าโหมันก็ถือว่าแบบได้เปรียบไปเลยแต่แค่มันอาจจะมาช้ากว่าเรานิดนึง รอบนี้ก็อาจจะมี skip เยอะนะเพราะเมื่อกี้ตอนต่อบล็อกผมก็ skip ไปนิดนึงรอบนี้ก็วิ่งขึ้นมาเก็บทองด้านบนอีกเพื่อจะเอาไปซื้อเกราะซึ่งก็มีอยู่แค่10อันก็ถือว่าน้อยนะเนี่ยซื้อแทบไม่ได้กี่อย่างเอง มาเก็บบล็อกเพิ่มเติมเพื่อเอาต่อไปเกาะเพชรอีกนิดนึงไม่รู้จะเหลือว่าทำไมนิดเดียววะเนี่ยโอ้โห หลังจากนั้นก็วิ่งไปชึบชึบกระโดดเพื่อไปเอาเพชรที่นู่นนะฮะ ซึ่งการพากย์ครั้งนี้เนี่ยโคตรนานเลยท่านผู้ชมผมก็น่าจะเจ็บคอน่าดูหลังจากพากย์คลิปนี้เสร็จ ขาดอยู่นิดเดียวผมก็เลยค่อยๆต่อไปอาชีพจนเท้าถึงเกาะก็วิ่งหาเพชรน้องรักของเราเลย ชึบได้มา5 เมตรเอาจริงๆอยากได้เยอะกว่านี้เนี่ยแต่มันมีอยู่แค่นี้ก็ต้องเอาไปก่อน วิ่งกลับมาก็พุ่งไปหา NPC ที่กำลังขายของโขกกระบาลสัก 2-3 ทีเพื่อขอซื้อเกาะเพชรของเรา <laughs> ได้เกาะเพชรแล้วนี่หมวกกับเกาะได้ไม่เต็มยศแต่ได้วันนี้ก็พออุ่นใจอยู่ได้นิดนึงอะนะนิดนึงย้ำขอย้ำนะว่านิดนึง หลังนั้นก็มาหา NPC ตัวนี้เพื่อขอซื้อดาบเหล็ก ไอเราตอนแรกก็คิดว่าจะไปเกาะกลางเลยแต่คิดอีกทีหนึ่งอย่าดีกว่า ซื้ออะไรกันเหนียวไว้เพิ่มเติมดีกว่านะ ใส่ แต่รอบนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมเสียงในเกมไม่มีเลยทำไมเหรอ ก็เพราะผมปิดมันนะเพราะผมไม่ได้อัดคลิปแบบมีเสียงนะเพราะว่าการที่อัดคลิปมีเสียงนั้นมันจะเพิ่มความแหลกให้ผมเป็นเท่าตัวนะเพราะแค่นี้เท่านี้ผมก็แหลกอยู่จากหน้าจอก็ดูว่าเนี่ยว่ามันแหลก ฝ่ายนั้นก็ตอนนี้ก็น่าจะฟาร์มของกันอยู่นะ ก็มีผมลืมบอกเลยว่ามีใครมาแข่งบ้าง คือก็มีเต็กโอเวอร์ทีวีนั่นที่พูดไปตอนแรกแล้วก็เขาที่แล้วนะฮะก็คือวินนั่นเอง ก็น่าจำก็ได้นะก่อนหน้านี้ผมชนะไปนี้ รอบนี้ผมก็มาซื้อบล็อกเพิ่มเตรียมตัวที่จะไปเกาะกลางอย่างแท้ทรูวิ่งไปเกาะเพชรอีกสักนิดน่าจะอยากได้เพชรมากกว่านี้นะเพราะว่าทางนี้คงไม่พอหรอกก็วิ่งมาเก็บเพชรแล้วก็กลับซึ่งก็ได้มา3 อันก็น่าจะพอซื้อกางเกง วิ่งกลับมาก็วิ่งไปหาตาลุงเคกกระบาล2-3 ทีเพื่อขอซื้อกางเกง กางเกงนี่ก็ถือว่าดีใช้เล่นนะมี protection กับ thorn ด้วยก็ถือว่าดีมากๆเลย thorn นั่นคือ enchant thorn นั่นเองศัตรูตีมาแล้วก็ตีกลับไป หลังจากนี้ก็มาเก็บเหล็กเพิ่มนิดนึง รู้สึกว่าเหล็กจะปั๊มช้ามากเลยนะเพราะว่าความ lag นี่แหละยิ่ง lag มันยิ่งปั๊มช้านะเพราะว่าระบบมันจะแบบมันจะมี delay นิดนึง หลังจากนี้ก็มากันเตียงเพิ่มนิดนึงกันเหนียว กันผิดผิดถูกถูกอยู่นั่นแหละช่วงนี้ลนมากเลยตอนเล่นนี่คือผมกลัวมากกลัวว่าจะแพ้ ก็ต่อต่อต่อขึ้นเป็นงานเตียงเป็นแบบ2 layer นะเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูมาทุบเตียงเราง่ายเกินไป หลังจากนั้นก็วิ่งไปเอาเพชรตามเดิมเลยไม่มีอะไรมากก็วิ่งเก็บไปเก็บมาเก็บอยู่อย่างนี้ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปเนี้ย หลังจากนั้นก็วิ่งกลับไปได้มา2 อันก็ถือว่าโชคดีเพราะเราจะได้เกาะเพชรเต็มยศแล้วเย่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  การได้เกาะเพชรเต็มยศเนี่ยที่ผมไม่ยอมไปเกาะกลางสักทีนึงอ่ะเพราะว่าที่เกาะกลางเนี่ยถ้าไปนะจะเป็นการเชื่อมทางให้ศัตรูมาบ้านเราได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าพวกมันมีถึง2ก็เปรียบเสมือนเลือด20หัวใจนั่นแหละคิดหรือว่าเราจะไปสู้ได้อ่ะไม่ว่าจะมีเกาะดีแค่ไหนแต่ว่าถ้าโดนตี2 ครั้งนี่ก็ไม่สิโดนลุม2ตัวยังไงก็เอาชนะไม่ได้ถึงผมจะฆ่าตัวหนึ่งได้แต่มันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งให้ผมมา ต้องแบบมานั่งเคลียร์ว่าจะฆ่ายังไง หลังจากนั้นก็ค่อยๆต่อขึ้นทีละนิดทีละนิดรอบนี้ผมเลือกเป็นการต่อสูงขึ้นนิดนึงนะเพื่อจะได้แบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะผมคิดอะไรอยู่ศัตรูมันก็ต่อมาอย่างดีแล้วแต่สุดท้ายมันก็ตกซึ่งมันทำให้ตอนนี้ใจผม อ้วนมากเลย โอเคตอนนี้มาพากกันต่อโทษทีเมื่อกี้มันผมเผลอไปกดหยุดพากนะโอเคต่อกันเลยรอบนี้นะฮะวินได้ตกลงไปข้างล่างนะซึ่งตอนก็เกาะเพชรเต็มยศนะก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่มันตกลงไปเนื่องจาก คือผมไม่ได้กลัวเต็กโอเวอร์ทีวีนะว่าเขาเล่นไม่เก่งนะแต่ว่าตัวที่น่ากลัวนี่คือวินเลยนะเขามีเกาะเพชรเต็มยศแถมเขาก็ตีรัวตีไม่ตีรัวสิตีโดนตีแม่นนะ พอมาถึงใกล้ๆบ้านศัตรูก็พบกับศัตรูอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเต็กโอเวอร์ทีวีซึ่งเกาะก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะแต่ความน่ากลัวคือเราสู้กันบนหนึ่งบล็อกท่านผู้ชมคิดใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะการที่เราสู้กันหนึ่งบล็อกเนี้ยก็มันจะดูอาจจะดูนิดนึงนะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมันใช้ไม่ยัน pickaxe ตีนะ แล้วก็ฟาดกันฟันกันไปฟาดฟันกันมาก็โดนบ้างไม่โดนบ้างสุดท้ายก็ตกสองนั่นไงล่ะสิ่งที่ผมคิดไว้ตอนแรกมันก็เกิดขึ้นจริงๆด้วยนะเรื่องมันทำให้ตอนนี้ใจของผมตกไปอยู่ตาตุ่มทันทีเนื่องจากว่าเราต้องไปฟาร์มของใหม่หมดเลยแล้วก็ไอ้ฝ่ายนู้นมันมีถึงสองนะตัวหนึ่งเฝ้าบ้านตัวหนึ่งเก็บของอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆนะผมก็ทำเหมือนเดิมนะเก็บเพชรเนี้ย แล้วก็กลับบ้านมาแลกของเนี้ย หลังจากได้ของแล้วเราก็มาเก็บเหล็กเพิ่มเติมปรากฏว่าเหล็กมีเยอะมากเลย ก็เลยคิดว่าคงจะมีอะไรป้องกันมากกว่านี้ก็เลยซื้อชุดเกราะมาเพื่อบรรเทาการอาการกลัวของเรานิดหนึ่ง รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามมันจะคุยอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าจากที่ผมไปถามตอนเล่นมานะก็คือเหมือนพวกนั้นมันจะทะเลาะกันมั้งจากที่ผมคุยกับมันตอนนั้นนะมันทะเลาะกันแล้วมันก็ตีกัน ระหว่างที่มันเดินอยู่บนตรงทางยาวๆเนี่ยมันก็ตีกันตกเองนะซึ่งมันเป็นโชคดีของเราที่พวกมันทะเลาะกันเองผมก็ตัดคลิปมาเก็บ emerald นิดนึงปรากฏว่าไม่พอ5เม็ดก็ต้องวิ่งขึ้นไปเอาข้างบนเพิ่มอีกนิดนึง ก็ได้มา7เม็ดมาที่ตะลุงเคกบาลหนึ่งทีเพื่อขอซื้อแอปเปิลทองแล้วก็ยา2คืนซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าจะบื้อมาทำไม2ขวดเนี่ยขวดเดียวมันก็พอแล้ว ปรากฏว่าไอ้เต็กโอเบอร์ทีวีที่มันถึงขั้นด่ากันด้วยคำไม่สุภาพเลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาด่ากันเรื่องอะไรนะไม่แน่ใจว่าเขาพูดคำนั้นหรือเปล่านะ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรก็ลองไปดูได้นะ ผมก็มาถึงปุ๊บกินแอปเปิลทองคำ enchant บวกกับ potion น้ำยาจำมูแต่ท้ายก็ไม่ได้กินเพราะว่าเห็นว่าโอกาสกำลังดีเพราะวินไม่ออกมา หลังจากนั้นมันก็ออกมาพร้อมกับเกราะเพชรที่เต็มยศแต่ผมที่มีแอปเปิลทอง enchant นี่ก็แบบก็สู้ได้พอสู้ได้นะก็ลูกสมุนมันก็ใกล้ตายผมก็เลยโชะไปหนึ่งทีตายไปแตกหนึ่งสวยไม่สวยหลังจากนั้นก็จัดการลูกน้องของมันไอ้หัวหน้าของมันมันก็วิ่งหนีไปอ่ะผมก็ทุบเตียงเลยสิครับรออะไรล่ะหลังจากนี้ก็ให้ภาพอธิบายแล้วกันนะฮะ
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
สรุปก็คือผมก็ชนะตามเดิมนะช่อง Snooker Gamer เนี่ย จะบอกมีการแพ้ไหมนะเลยไม่มีหรอกมั้งไม่แน่ใจแต่ก็รอบนี้ก็ชนะเหมือนกันนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ